กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องเดิมนะ The Fusion Channel กันอีกแล้วนะครับ แล้วสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนรับผ้าคลุมกันนะครับ ก็จะเป็นผ้าคลุมของ Minecraft นะครับ ก็จะเป็นผ้าคลุม Copper เนาะโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ โอเคนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมทำตามผมเลยนะครับ ก็เข้าไปที่แอป TikTok เนาะและพิมพ์ว่า Minecraft นะครับโอเคเนาะแล้วก็พอพิมพ์ Minecraft นะครับ ก็กด search ไปเนาะแล้วไปที่หมวดหมู่ไลฟ์นะครับโอเคเนาะแล้วก็หาคำว่ารับรางวัลเนาะก็ไลฟ์ไหนก็ได้นะครับ ที่มีการ เขียนว่ารับรางวัลนะเนาะ ก็ตรงซ้ายบนนะครับ ก็จะมี แถบเนาะเขียนมาว่า อะไรสักอย่างลอยมานะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ รับชมคลิปไปประมาณ 3 นาทีนะครับโอเคเนาะ โอเคนะครับ ก็ถ้าเราดูไลฟ์ครบ 3 นาทีเราก็กดรับตัวนี้ไปเนาะแล้วมันจะเขียนว่าคัดลอก โค้ดนะครับเราก็กดคัดลอกมาเนาะแล้วให้ออกไปนะครับ ให้ไปที่ Google นะครับแล้วพิมพ์ว่า Minecraft Redeem นะครับ แล้วก็กดไปที่ลิงก์แรกนะครับโอเคเนาะแล้วก็มันจะเด้งมาที่หน้าเว็บแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นให้ท่านผู้ชมนะครับใส่โค้ดที่คัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไปในช่องแล้วกด Redeem นะครับ ถ้าเด้งมาแบบนี้ก็ให้กด Sign for Microsoft นะครับ ก็คือใช้บัญชี Microsoft ในการล็อกอินเนาะโอเคเนาะก็ กดไปนะครับแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือบัญชีผมเองเนาะอากิซัง2013นะครับ แล้วมันจะขึ้น redeem แบบนี้ใช่ไหมครับ ก็คือให้ยืนยันนะครับว่านี่ใช่เราไหมโอเคครับ ถ้าใช่เราก็กด confirm ไปนะครับ แล้วทีนี้เขาจะเขียนว่าโอเค คุณได้ผ้าคลุมแล้วนะโอเค แล้วทีนี้เราลองไปดูในเกมกันครับ โอเคนะก็ถ้าเข้ามาแล้วให้กด Dressing Room นะครับโอเคนะเป็นห้องแต่งตัวของตัวเองนะครับ แล้วให้ไปที่แถบทางซ้ายนะครับ ให้ไปที่ผ้าคลุมนะที่มีรูปลูกศรนะครับแล้วเห็นไหมผมได้ผ้าคลุมแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น Copper Cape นะครับ ก็สวยดีนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันครับ และนี่นะครับก็คือผ้าคลุมนะครับสวยดีเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองไปใส่ในปีกเอไลท่ากันครับ และนี่นะครับก็จะเป็นผ้าคลุมตอนที่ใส่ปีก Elytra เนาะ ก็สวยดีนะครับนี่เนาะ มันดูไงเนี่ยโอเค ก็สวยดีนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่นะครับ จะคือผ้าคลุมมันมีรูแฮะผม แบบรู้สึกแปลกๆหน่อยคือแบบมันมีรูแล้วมันบินได้ไงเนาะก็นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะอ๋อ โอเคก็เหมือน ปีกทั่วไปเหมือนผ้าคลุมทั่วไปแค่มีสีสันอะไรอย่างนี้ของ copper นะครับโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นว่าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับโอเคเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็ถ้ามีผ้าคลุมอะไรมาอีกเนาะเดี๋ยวผมก็จะมาสอนรับอีกโอเคนะครับนี่เนาะก็สวยดีนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้า see you again bye.